สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับเฮาอีกคือเก่าเนาะทั้งสองสแตงสบันป่าเนาะแล้วขอกราบสบายดี เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นพังลาวพังไทยภาคอีสานบ้านเฮากรุงเทพมหานครหรือว่าต่างประเทศเนาะสแตงขอกราบคำว่าสบายดีและสวัสดีทุกๆท่านเลยเด้อจ้ะขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงเนาะเฮงๆรวยๆทุกท่านเลยเด้อจ้ะ มื้อนี้สแตงก็สิไปหาแปลงฮั้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ายามแล้งน่ะจังได๋สแตงสิปลูกเครื่องปลูกเนาะงัวมันสิเข้ามากินเนาะเพราะว่าฮอดเวลาเขาปล่อยงัวแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก่อนสิไปทางป่าสแตงก็สิมาพ่นผ้าก่อนเนาะเอาให้มันเข้าๆก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงสิไปพันกกไม้เนาะ พันกกไม้ก็เสาฮั้วก็ใหญ่เติบเนาะพ่อแม่พี่น้องมาพ่นผ้าก่อนเนาะ พ่นผ้าก่อนเนาะมันสิเอาน้ำหยอดใส่ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง แตงก็สิพ่น พ่นอาคมมันก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องสิเฮ็ดฮั้วเนาะมันนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเออจ้าป้าลมแห้งอะไรพ่อแม่พี่น้อง ลมวูวูอยู่ยามมื้อเช้าบ่ได้แห้งปานนี้เนาะ ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลมแห้งอะไรเนาะ ผู้แหละสแตงก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าผู้แหละไปพันเอาไม้เนาะ ไปพันเอาลักหัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝนผ่าเข้าแล้วก็สิไปเลยเนาะ อย่าลืมรักษาสุขภาพน้ำเลยเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง เมื่อเขาเดียวสิสิ้นปีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฒ่าไปอีกปีหนึ่งแล้วเนาะ ไผสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเด้อ ลงมือเฮ็ดมือทำก็ยังบ่สายเนาะมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ความดีทำได้ตลอดนะจ๊ะ ไป ผ้าเข้าแล้วพ่อแม่พี่น้อง เนาะ ไปเบิ่งไปส้มนำกันเลยจ้าสแตงที่ตัดกกไม้เนาะแล้วก็เฮ็ดหัวใดๆเนาะ ไป ไปนำสแตงเลยนะพ่อแม่พี่น้องพูนสแตงก็สิไปพูนแหละ ไปตัดเอาเสาหลักหัวนะพ่อแม่พี่น้องผู้บอกแค่อย่างก่อนแล้วมาสแตง นั่น อันนั้นซาตาโปได้พ่อแม่พี่น้อง กินข้าวไล่ก็หมูเนาะ หาแป้งหัวกันพ่อแม่พี่น้อง ก่อนสิปลูกเครื่องปลูกเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ายามแล้งนะเขาปล่อยงัวเนาะ เวลาสแตงปลูกหมักถั่ว หมักแตงหมักโม่แล้วงัวมันสิเข้ากินเนาะต้องแปลงหัวก่อนเนาะจัง สิลงมือปลูกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาไว้ปล่อยงัวตัวเองนำหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะเข้าไปตัดไม้เนาะ สาวแตงก็มาฮอดหม่องพันลักหัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพ่อแม่พี่น้องฮอดป่าหั่นแหละเนาะ ลักหัวกับประมาณนี้เนาะสาวแตง สิพันนะเนาะพ่อแม่พี่น้องประมาณสิบลักเนาะเพราะว่า สิบลักก็เมื่อยแหละเนาะแล้วก็สิทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องไปเฮามาพันกันเลยนี่ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องลุยแหลก ผ้ากับข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะลุยพ่อแม่พี่น้อง สองมือเลยนะพ่อแม่พี่น้องขาดไว้เนาะ กกเหมือดมันหมั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องกกเหมือดเนาะมันนานขาดเนาะมันหมั่นเนาะ สองมือเลยนะพ่อแม่พี่น้อง ขาดแล้วพ่อแม่พี่น้อง แต่เอากกประมาณนี้นะพ่อแม่พี่น้อง ประมาณสิบกกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลมแห้งแห้งพ่อแม่พี่น้องแมงวีก็หลายหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ต้องเอาเสาใหญ่จังหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วพวกเนาะ ทั้งมันแดงพ่อแม่พี่น้อง <laughs> พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งผ้าสแตงพ่อแม่พี่น้องจะหลอด <laughs> พันแห้งหลายนะพ่อแม่พี่น้อง แปรงก็เด้อพ่อแม่พี่น้องแปรงผ้าก่อน ผ้าหมดแดงพ่อแม่พี่น้องหมดแดงนะกกจิกเนี่ยเนาะ มีแต่หมดแดงเนาะเนี่ยเนาะ หมดแดงพ่อแม่พี่น้อง มาใส่ซาแตงนะเด้อพ่อแม่พี่น้อง ใส่ซาแตงพันลักโหลมแห้งพ่อแม่พี่น้องใส่กุ๊บบ่ได้เนาะ อยู่ในห่มบ่เป็นหยังเนาะ <laughs> บ่แดดปานใดแดดก็อดเอา ซ่อนไปฮะแหละ <laughs> หาเวียกเฮ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ดีกว่านั่งๆนอนๆเนาะ พ่อแม่พี่น้องสาวแตงก็ที่ สิทยอยแบกออกไปไว้พุ่นแหล้วเนาะก็บ่ได้ไกลกันหม่องสาวแตงเฮ็ดหัวเนาะเพราะว่ามีไผถือกล้องให้ดอกพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สาวแตงก็สิทยอยได้สามลักแล้วก็สิแบกออกไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทยอยแบกออกไปเนาะ อาแต่กกเมือดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เด้อ ผู้ลงเอาอ้าวพ่อแม่พี่น้อง ทยอยแบกออกไปไว้พุ่นละ บัดละสาวแตงสิมาแบกมันสิได้ง่ายเนาะ แบกออกไปจากป่านะพ่อแม่พี่น้อง เด้อพ่อแม่พี่น้อง เวลาไปมองทางเวลาพ่อแม่พี่น้อง สาวแตงก็แบกไม้ลักหัวออกมาแต่ป่าเรียบร้อยนะเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้ไกลดอกนี่ก็ยาวประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องสาวแตงก็สิมาขุด ลักแล้วเนาะบัดนี้มาขุดหลุมพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเฮ็ดหัวนำกันเนาะนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องหม่องสาวแตงที่เฮ็ดหัวเนาะน่ะก็สิเป็นไร่นาเนาะที่สาวแตงเกี่ยวนี่มันหักเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องนี่ ยาวไปฮอดพุ่นพ่อแม่พี่น้องฮอดกกมักซิดาพุ่นเนาะนะกกมักซิดาเนาะเฮ็ดฮอดหันเนาะพ่อแม่พี่น้องแม่พี่น้องสาวแตงก็สิมาขุดลักหัวเนาะบัดนี้เนาะ ขุดเลิกเติบเนาะพ่อแม่พี่น้อง แดดบดแล้วเนาะ ข้าวขุดพ่อแม่พี่น้องบดละ แดดแดดบดบดเนาะ ขุดเลิกเติบเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใครแต่ดินบ่แข็งปานใดเนาะ ถ้าขุดบ่เลิกแล้วลักหัวเฮาพังแล้วมันสิล่มเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขุดเลิกเติบเนาะ ขุดเลิกพอประมาณเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิเอาลักหัวนี่ ใส่เข้าไปในนี่เนาะ ใส่เอาขี้ดินถมเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาลักหัวลงแล้วก็พ่อแม่น้องพ่อแม่พี่น้องคือกันก็สิดึงมาสิเนาะ ดึงแล้วก็เขี่ยขี้ดินถมหั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตำให้มันแน่นๆหั่นแหละเนาะ เขี่ยขี้ดินลงได้พ่อแม่พี่น้อง เต็มหูแล้วก็ตำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอาดำเสียมตำหั่นแหละเนาะตำให้มันแน่นหั่นแหละเนาะ <laughs> ดึงให้มันแน่นเลยพ่อแม่พี่น้องอันนี้เนาะ แน่นแล้วก็ขุดอีกหลุมใหม่พ่อแม่พี่น้องขุดต่อไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้อง หลุมนี่แข็งแข็งพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> ว่านี่พ้นตกไปปล่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง อากาศจะมันดีค่ะ เฮ็ดหัวซอยสแตงเลยเด้อใครว่าง ขุดผู้เดียวพ่อแม่พี่น้อง คนหาต้องเฮ็ดเป็นสุแนวเนาะพ่อแม่พี่น้องเกิดเป็นแม่ยิงก็ได้เนาะ บ่ยอมบ่ยอมเสียเปรียบผู้ชายเนาะ <laughs> หลังจากพังลักหัวแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิมาดึงลวดหนามเนาะนี่ลวดหนามเนาะ กับตะปูกับค้อนเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงก็สิตอกแล้วก็สิแปลงให้มันแข็งหั่นแหละเนาะ ก็สิตีขึ้นไป ก็สิดึงให้มันสึ่งกันเนาะพ่อแม่พี่น้องดึงมันสึ่งแหละสแตงก็สิตีตะปูงอเนาะ ตีตะปูงอ ตะปูก็ นี่แหละประมาณดอกนี่แหละเข้าไปพี่น้อง จับมันสึ่งกันเนาะแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะพ่อแม่พี่น้อง ตีไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้อง พุ่นละจนสุดพุ่นละพวกรักที่สแตงทมไว้เนาะ ตีตะปูลงครึ่งหนึ่งแล้วก็สิพับเนาะพ่อแม่พี่น้องพับตะปูใส่ลวดหนามเนาะ หิวข้าวแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็ต้องแป้งหัวก็ไล่เติมเนาะพ่อแม่พี่น้องหิวแล้วบัด <laughs> นางเมฟและสแตง ก็แปลงหัวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องพูนแต่พุ่นมาเนาะสแตงก็สิมาถ่ายทางนี้เนาะ พังลักมาแต่ทางพุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะสแตงจะให้เบิ่งเนาะก็แปลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเจ้าหน่อยสแตงก็ ว่างๆก็สิเอาไม้มาสอดเข่าอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องกันงัวเข่าเนาะก็ สุดฮอดกกมักชิดาอะไรพ่อแม่พี่น้องพุ่นสุดฮอดฮอดพุ่นเนาะหิวข้าวแล้วสแตงสิไปกินข้าวแล้วบัดนี้ สแตงก็สิมาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพ่อแม่พี่น้องมักก็กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งติดตามให้ในเด้อเพื่อเป็นกำลังแห่งเชียร์กำลังแห่งใจสแตงสั่งคลิปใหม่ต่อๆไปเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพน้ำเด้อจากคนที่เข้ามารับชมคลิปสแตงกะขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อจากที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สแตงตลอดเนาะเรื่อยๆเนาะ สำหรับมื้อนี้สแตงกะสิไปส่งนมให้ลูกชายแล้วเนาะลูกชายลงมานำแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอให้ทุกท่านอยู่ดีไม่แห้งเด้อสำหรับนี้สแตงก็ขอลาเลยเด้อจ้า สบายดีและสวัสดีจ้า พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า